สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คุณยายส้มสิเก็บฟืนไปไว้ก่อน เขาเจ้ามาลักฟืนข่อยเกือบเบิดเลย ฟืนนั่นจ้างพ่อใหญ่ลาวตัดให้มื้อวานนี่ เขาเจ้าลักไปเกือบเบิด ยังหน่อยเดียว ฟืนยังหน่อยเดียวพี่น้องจ้า หมู่ดุ้นใหญ่ๆ เขาเอาไปเบิดเลย เขาจ่งไว้ให้ข่อยแต่ดุ้นน้อยๆ นี่ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรข่อยเนาะ คือบ่เอาไปเบิดโลด จ่งไว้เฮ็ดหยัง เบิ่ง มีแต่ดุ้นน้อยๆ มื้อวานมีแต่ดุ้นส่ำแขนส่ำขา ข่อยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้แล้ว ข่อยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วเด้อ ไผมาลักฟืนข่อยนี่ คนบ่อยู่บ้าน เมื่อวานนี่ไป เมื่อวานไปตลาดไปออกรถกับป้า ป้ามาแต่เมืองนอก ไปออกรถมอเตอร์ไซค์ กลับมามืด กลับมา 6 โมงกว่ามันก็มืดแล้ว บ่เห็น บ่ได้เบิ่งกองฟืน บัดตื่นเช้ามามื้อเช้านี่มาเบิ่ง เปิดประตูมาเบิ่งฟืนอีหยัง ฟืนยังหน่อยเดียว ฟืนเหลือหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย เขาเอาไปเบิดแล้ว เขาเอาฟืนข่อยไปเบิดล่ะ หมู่ดุ้นใหญ่ๆ ส่ำแขนส่ำอันนี้ เอาไปเบิดเลย จ่งไว้แต่ฟืนไม้แคแหม เอาฟืนอัน ฟืนไม้คูน เอาของข่อยไปเบิด ฟืนบ่แม่นน้อยๆ สิได้จักประมาณรถไถนาหนึ่งพุ้นล่ะ เหลือหน่อยเดียว หมู่ฟืนใหญ่ๆ เอาของข่อยไปเบิดเลย โอ้ย แฮงเจ็บแขน เมื่อวานนี่ก็รถล้มอยู่นี่แหละ อยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ รถมันเบรกบ่อยู่ เบรกมันค้าง เบรกมันค้างแล้วอันนั้น เบรกมันค้างแล้วรถปิกอัพก็จอดอยู่นี่ล่ะ ข้อยก็แล่นออกมาจากหน้าบ้าน แล่นออกมาว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยว บัดนี้มันเบรกบ่อยู่ มันน่ะก็ไปตำดากรถเพิ่นเนาะ ตำดากรถปิกอัพ มื้อวานนี่ข้อยก็เจ็บแขนอยู่เด้นี่ เจ็บอยู่เด้ แต่ก็เฮ็ด เพราะว่ามันบ่มีผู้เฮ็ดให้ ผู้ใดว่าง มาเก็บฟืนซอยยายส้มแหน่เด้อ เจ็บแขนก็เจ็บ โอ้ย เจ็บแขน สิแก่แล้วบ่นี่ สิแก่แล้วบ่นี่พี่น้องจ้า แล้วก็สิไปตลาดเด้ สิไปหาซื้อของ ซื้อไก่ ซื้ออันนี้มาอัดตู้เย็นไว้ท่าเฮ็ดบุญโรงทานมื้ออื่น อุ้ย มางาใหญ่แท้ คือบ่ตัดให้ข่อยแน่นี่พ่อใหญ่เอ้ย เจ้าคือบ่ตัดให้ข่อยแน่น้อ เบิ่งแน่ งาบักยาวหนึ่ง ลาวก็บ่ตัดให้ โอ้ย ลาวก็บ่ตัดให้ข่อย ฮะ แต่ยาวๆ ฟืนมีแต่ไม้งามๆ เบิ่งแหน่ สองต้นมีแต่งามๆ จั่งใดมาลักของข่อยเบิด เหลือหน่อยเดียวหนึ่ง ฟืนข่อยบักหลายหนึ่ง บ่แม่นน้อยๆ ฟืนข่อย ส่ำนี้ก็ลักของกันพี่น้องเอ้ย บ้านหมู่เจ้าเป็นคือกันบ่นี่ บ้านหมู่เจ้าลักฟืนบ่ บ้านหมู่เจ้าลักฟืนกันบ่พี่น้อง บ้านยายส้มคือมาลักฟืนข่อยอยู่หน้าบ้านแท้ๆ นี่นะ มาลักฟืนข่อย แค่หน่อยเดียวหนึ่ง เมื่อวานเพิ่นฟันไว้ให้ฟืนบักหลายหนึ่งเด้ กองเต็มหม่องนี้เลย กองเต็มหม่องนี้เลยนี่ มาลักของข่อยเนาะ ไปตลาดมาค่ำเมื่อวาน ซั่วสิไปออกรถแล้ว ซั่วสิไปกินโน่นนี่นั่น ซั่วสิไปเดินตลาดสด ซั่วสิไปเดินตลาดอันห้าง ไปเที่ยวห้าง ไปย่างห้าง โลตัส กลับมาฟืนหายเกือบเบิด นี่ยังส่ำนี้ ได้รถเดียวนี่ล่ะ ยังส่ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จ่งไว้ให้ข่อย คือบ่เอาไปให้มันเบิดโลดบุ ฟืนบ่แม่นน้อยๆ โอ้ย เมื่อย เอา เอา นี่คือเป็นจั่งซี้ หากหยุดตอนนี้ วิดีโอที่บันทึกทั้งหมดจะถูกลบ เอ้า